อ่ะโอเค สวัสดีนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามารีวิวนะครับ ว่าวจุฬาตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมตร30นะครับ ทรงสวยเลยนะ หลายๆคนค่อนข้างจะเรียกร้องมานะครับ สำหรับทรง นะชอบสัดส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวว่าวกันเลยนะครับ เดี๋ยวธนูรีวิวทีหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจุฬา สามส่วนนะครับ สามส่วนก็คือนะครับช่วงบนนะครับ ช่วงกลางนะครับช่วงท้ายนะครับ เท่ากันนะครับก็อันนี้เป็น130นะ130ก็130หาร3มาแหละ นะแต่ผมจะวัดให้ดูคร่าวๆนะครับ มันประมาณ43นะครับ วัดได้43นะครับหัว43อันนี้ก็43แต่อันนี้มัน 43.5 ป่ะ <laughs> เกินมาหน่อยนึงนะครับ ขาเป็น 43.2 นะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับตรงนี้จริงๆไอ้ตรงหัวเนี่ยเราจะกว้างเท่าไหร่ก็ได้นะของผมเอาแค่ประมาณ3 เซนครึ่งนะครับ ตีไป4เซนก็ได้นะหรือจะเอา3เซนครึ่งเท่าผมก็ได้นะความกว้างของหัวเนี่ย ข้างละ3เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ขานะ ตัวนี้ผมไม่ได้วัดขาเลย ก็ถ้าวัดตามแนวโค้งนะ จะได้ขาอยู่ที่90เซนพอดีเลย นะครับขายาว90เซนพอดีเลยนะครับตามโค้งนะ ทีนี้นะครับความกว้างตรงนี้นะครับ ความกว้างขาเยี่ยวนะครับ อยู่ที่ประมาณ11เซนนะครับประมาณ11เซนจริงๆขาเราชอบกว้างชอบแคบเราได้หมดเลยนะแล้วแต่เราชอบนะ ก็ข้างละเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ ข้างละ11นะครับก็ตีไปนะครับสองข้าง เอาข้างละ11นะครับ ส่วนตรงนี้นะผมวัดจากปีกล่างมาถึงจุดมัดนะครับวัดจากปีกล่างถึงจุดมัดนะครับ จะอยู่ที่ราวๆ17.5 นะครับอยู่ที่ 17.5 นะครับ ความกว้างของขา ขาจะกว้างเท่าผมก็ได้นะหรือจะแคบกว่าก็ได้นะ ขาประมาณ31นะเป๊ะนะครับ31เป๊ะเลย นะก็จะประมาณนี้เลยนะสัดส่วน แล้วก็สไตล์นะปีกนะจะเป็นปีกแหลมนะครับมันจะไม่ได้เป็นปีกมนนะจะเป็นสไตล์ปีกแหลมนะครับ แต่ว่าไม่ได้แหลมแบบแหลมเปียบนะครับก็คือจะมีความโค้งความเรียวนะ เทคนิคการเหลาก็ ผมแนะนำให้เหลาตรงนี้แข็งนิดนึงนะครับช่วงบ่านี่แข็งนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวนะให้ตรงนี้มี จุดรับลมหน่อยแต่ตัวเนี้ยผมไม่ได้เหลาแข็งมากนะครับเหลากลางๆนะ ตรงบ่านี่ผมเหลากลางๆเพราะว่าไม้ผมแม่งมันหนาได้แค่นี้ <laughs> จริงๆอยากได้แข็งกว่านี้อยู่นะครับแต่มันหนาได้แค่นี้นะจริงๆก็หนากว่านี้อีกหน่อยได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือถ้าทำปีกแหลมอะ ประมาณคืบนึงเนี่ยก็หรือไม่เรามองพื้นๆเนี่ย ตรงสีดำเนี่ยเห็นนะสีดำสองข้างเนี่ยราวๆประมาณคืบนึงเนี่ยคืบมือนึงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยต้องแข็ง ประมาณคืบนึงเนี่ยต้องแข็งที่เหลือเราเลียวเลยแต่ถ้าเป็นพวกปีกมนนะเราก็เหลา แข็งยาวมาถึงประมาณนี้ตรงนี้ค่อยๆเลียว แล้วช่วงปลายนี้ก็จะอ่อนหน่อย เดี๋ยวปีกมนมีรีวิวให้อยู่นะครับ แล้วก็ การทำธนูนะของผมก็จะเป็นสไตล์เดิมนะครับ ก็จะเป็นที่ทาบด้านบนนะครับเสร็จแล้วก็ ทำตัวขั้นนะครับไม่ให้ธนูมันตีปีกนะตรงนี้ถักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังคงความสไตล์เดิมนะครับ ส่วนไอ้ตรงการมัดเนี่ยจะมัดเป็นกากบาทแบบผมก็ได้หรือใครมีเทคนิคในการมัดที่เราโอเคนะครับมัดแตกต่างกันได้นะไม่มีผลอะไรนะครับแล้วแต่ชอบนะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ของผมเนี่ย ขาเยี่ยวเนี่ยผมเอาไว้วางไว้บนปีกนะใครจะเอาไว้วางไว้ใต้ปีกก็ได้นะครับแต่ถ้าทำกากบาทแบบผมแนะนำเอาไว้ข้างบนนะครับ เอาไว้บนปีก นะ ถ้าใครจะทำธนูทำทุกอย่างให้มันเหมือนผมเนี่ยจะแบบเหมือนเป๊ะก็ต้องทำตามเป๊ะนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับทำ เขาสี่เส้านะตัวนี้ก็เจาะรูเผื่อใส่สนสะพายนะครับ กันไว้ เผื่อได้ใส่นะ <laughs> ของผมก็ระยะเขาอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเขาแบบผมเนี่ยมันจะตั้งเขาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเขาสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะมาจับดูอย่างนี้ตรงแบบผมไม่ได้นะครับจะคนละแบบนะครับ สี่เส้า ประมาณนี้ช่วงปลายปีก แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเล่นนะครับ เรารู้สึกว่าว่าวมันกินหลังไปหน่อยนึงนะเราขยับขึ้นอีกนิดนึงได้ หรือถ้าเรารู้สึกว่าว่าวมัน กินหน้าเกินก็ดึงหลังนิดนึงได้นะครับแล้วแต่เรา จากผมจะตั้งไว้ประมาณนี้พอดีนะสำหรับผมนะ ส่วนที่เหลือนะ ก็คงจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับสมดุลนะครับ ของผมก็เดี๋ยวต้องใส่ธนูให้ดูก่อนนะ น้ำหนักสมดุลนะเราจะต้องลดธนูออกก่อนนะครับ ลดธนูลงก่อน แค่นี้ก็ได้นะครับ ลงสองข้างเลยก็ได้ จะได้แนวระนาบไปเลยน้ำหนักจะได้เป๊ะ ทำไมจะต้องลดธนูก่อนถ้าเราไม่ลดธนูน้ำหนักมันจะทิ้งหลังนะครับสัดส่วนมันไม่ได้ น้ำหนักไม่ได้ ก็นี้อย่างที่ผมบอกนะผมก็เขาเรียกว่าทำที่ขั้นธนูนะธนูมันจะไม่ลงมาถึงปีกนะครับ นี่จะมีที่ขั้นนะประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะราวๆนี้ นะทีนี้เวลาเราจะชั่งน้ำหนักนะครับ เราต้องจับปลายปีกนะครับ แล้ววัด เห็นนะ ว่าวตัวนี้ผมก็จะ เชิด แต่จริงๆก็ไม่เชิดมากนะผมว่านะจริงๆตัวนี้จริงๆผมอยากให้มันเชิดมากๆเลย <laughs> เพราะว่าปีกมันไม่ได้ถือว่าแข็งมากอะสำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะน้ำหนักถือว่าใช้ได้เลยนะน้ำหนักดีเลย นี่แล้วก็ความแข็งปีกนะครับ โอเคอยู่ นี่แหละเดี๋ยวรอไปลุ้นกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับการขึ้น จะต้องสนสะพายไหมจะต้องแต่งอะไรเยอะไหม ส่วนธนูนะครับธนูนี่ก็ตามสั่งลูกค้านะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ธนูฟ้าผ่านะ ก็ตัวนี้จะเป็นธนูคัน125นะว่าว120นะ สเปคผมก็ใช้เขานะ24นะจริงๆผม mark 23กับ25ไว้นะแต่ใช้จริงใช้24นะครับใช้ตรงกลาง ระยะเขาผมใช้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใบผมใช้7มิลนะเป็นใบพลาสติกสารตะกร้าแบบบางใสนะครับสีเขียว นะเป็นหัวขี้ผึ้งนะครับแบบเดิมสูตรเดิม ตัวนี้ผมใช้ไหมเป็นไหมเบอร์9เอ้ยไหมเบอร์6นะครับ เบอร์6 6เส้นนะครับ ถ้าเป็นเบอร์9ก็ใส่4นะถ้าเป็นเบอร์6ใส่6เหมือนผมนะครับ หัวก็จะเป็นหัวเจาะเป็นหัวขี้ผึ้งนะเจาะรูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ลูกค้าเขาชอบสไตล์ฟ้าผ่านะก็จัดให้นะแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมว่าเล่นสายลั่นธรรมดาเนี่ย เสียงดีกว่านะครับแต่นี้ก็ตามสั่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไป เทสเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าการขึ้นเป็นยังไงนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ